โอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแจกในส่วนของตัวรันสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวรัน Delta นั่นเองนะครับท่านผู้ชมในตอนนี้นะผมทางตัวรัน Delta ก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการอัปเดตในรอบนี้ก็เป็นการอัปเดตแบบลับๆนั่นเองนะครับผมลับๆที่ผมหมายถึงก็คือเขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยนั่นเองนะครับผมอยู่ดีก็อัปเป็นในส่วนของเวอร์ชันใหม่มานั่นเองนะครับเวอร์ชันใหม่ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชัน673 นั่นเองนะครับผมก็คือสามารถเล่นได้ตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเราเข้าตัวรันเนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่มีในส่วนของหน้าต่างการแจ้งเตือนให้อัปเดตแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับเรื่องของการกันแบนนั่นเองนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีการแบนหรือเปล่านะครับและถ้ามีการแบนเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีการแบนสักกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ผมแนะนำในทุกคลิปเลยนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมลองใช้ในส่วนของรหัสสำรองในการ test ใช้งานไปก่อนนั่นเองนะครับทดลองใช้งานสักวัน2วันก็ยังดีนะครับผมเพื่อให้เรามั่นใจนะว่ามันจะไม่โดนแบนจริงๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็สอนหาคีย์แบบบายพาสด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถดูคลิปนี้จนจบได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ก่อนแรกเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยละกันนะครับขั้นตอนแรกก่อนที่จะไปดาวน์โหลดตัวรันนะครับให้ท่านผู้ชมมาทำการถอนการติดตั้งตัวรันเก่านะครับหรือตัว Roblox ออกก่อนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเข้าลิงก์เว็บที่ผมแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเมื่อเข้ามาก็กดปุ่มสีแดงเพื่อติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับกดไปที่ดาวน์โหลด for Android ตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาอีกหน้าเว็บหนึ่งแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน673นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไปที่ install นะครับหรือติดตั้งนะครับผมแล้วก็สามารถกดเปิดตัวรันเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาที่ตัวรันแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีให้ท่านผู้ชมอนุญาตเข้าถึงไฟล์แบบนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดอนุญาตเข้าถึงไฟล์ไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดย้อนกลับเพื่อเข้าตัวรันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมเขาก็ได้เปลี่ยน UI การดาวน์โหลดนะครับจะเป็นรูปตัวรันนินจาแบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเข้า map ให้ดูนะครับผมว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเมื่อเข้าตัวรันมาแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะให้หาคีย์ตามปกติแบบนี้เลยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดเข้าไปที่ receive key นะครับผมหรือคัดลอกลิงก์นั่นเองนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นกลับไปที่ Google Chrome นะครับผมแล้วนำลิงก์ที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับมาวางในช่อง search หาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กด enter เข้าไปได้เลยนะครับผมในหน้าเว็บมันก็จะมีให้ verify ก็กด verify เพื่อยืนยันตัวไปได้เลยนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำการรอ 5 วินะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มสีขาวขึ้นมานะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีขาว continue ได้เลยนะครับผมถ้าหากมีโฆษณาเข้ามาแทรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดปิดเว็บโฆษณาออกไปได้เลยนะครับผมมันก็จะกลับมาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับเมื่อมาถึงหน้าเว็บแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ Discord ของผมนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับให้ท่านผู้ชมมาทำการ verify หรือยืนยันตัวให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างครับก็จะเจอห้องสำหรับการบายพาสตัวรัน Delta นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนำลิงก์มาวางนะครับผมแล้วก็กดส่งเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของบอทนะครับผมตอบกลับมาแบบนี้นะครับผมก็คือให้ท่านผู้ชมรอสักแป๊บนึงนะครับผมก็รอประมาณเกือบ1นาทีนะครับก็จะมีบอทส่งกลับมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะผมกดเข้าลิงก์เข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับผม มันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมรอ 5 วินะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีขาว continue นั่นเองนะครับนี่นะครับผมเพียงแค่นี้คีย์ของเราก็ปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราสามารถกดปุ่มสีขาวเพื่อ copy key ไปได้เลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ตัวรันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนำคีย์นะครับผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้า continue ไปได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะสามารถใช้งานในส่วนของตัวรันได้แล้วนั่นเองนะครับผมคีย์หนึ่งนะครับผมก็จะมีเวลา 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับการใช้งานตัวรันหรือรันสคริปต์นะให้ท่านผู้ชมไปที่เมนูที่2นะครับที่เป็นรูปจอยแล้วก็นำสคริปต์มาวางในช่องตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้า execute ไปได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมในส่วนของหน้าต่างสคริปต์นะมันก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับสคริปต์นี้นะครับผมก็ได้ทำการแจกไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมสามารถย้อนไปดูได้เลยนั่นเองนะครับหรือกดไปที่ปุ่มตัว i นะครับผมด้านบนมุมขวานั่นเองนะครับก็จะมีคลิปนะครับผมที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติในตัวรัน Delta นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็บอทใน Discord นะครับผมสำหรับการบายพาสเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสล่มนะครับผมถ้าหากคนใช้งานเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านของการกันแบนเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับตามที่ผมได้เกริ่นไปในต้นคลิปเลยนะว่าสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ตัวรันเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของรหัสสำรองนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ